ครับ มัทธิวบทที่สิบข้อยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นะครับใครที่เราควรกลัวพี่น้องบางคนบอกว่า นะครับกลัวภรรยา
ให้เราเข้ามาด้วยใจที่ปรารถนาที่จะพบกับพระเจ้าอย่างแท้จริง ให้เราเข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระเจ้าปรารถนาคนเช่นนั้น คนที่นมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและร้องเรียกหาพระองค์โอ้ร้องเรียกหาพระเยซูพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาขอพระเจ้าทรง
สง่าราศีของพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยกัน พระเจ้าคุณพี่น้องโปรดเปิดดวงตาของเรา
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาทั้งหลายอยู่ที่นี่และเราจะรักษาไว้พระบิดาเจ้าด้วยการเต็มล้นของพระวิญญาณของพระเจ้าเสมอเราขอบพระคุณพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์พี่น้องร้องร้องสรรเสริญพระเจ้าของเราฮาเลลูยา เอเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าทรงพี่น้องอยู่ เราอยู่ท่ามกลางเราเราไม่สรรเสริญพระเจ้า
สิ่งดีๆสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งดีๆสิ่งดีๆสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งดีๆสิ่งดีๆสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับฉัน สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับฉัน
ฮาเลลูยา
All the good, all the good happen to you.
เอาสิ่งดี ร้องความเชื่อ เอาสิ่งดีๆเอาสิ่งดีๆสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น เราไม่กันนะครับ พี่น้องไม่ได้เจอกันนานนะครับทักทายกันแล้วกัน อ่านะครับ ถามความสุขถามความทุกข์ได้นะครับแล้วก็อธิษฐานเผื่อกันและกันนะครับเอเมนนะครับพี่น้องทักทายกันอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเรามานั่งที่นะครับมานั่งที่ของเราแล้วก็ เราเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับผู้รับใช้ของพระองค์ใช่ไหมครับ
เราไม่เพียงแต่คนเป็นคนที่นั่งที่ขอบสนาม แต่เราเองนั้นจะลงเล่นในสนามของการที่เราเองนั้นจะเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงโปรดใช้ชีวิตของเรา เมื่อย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบปี สี่สิบปีที่ผมเชื่อพระเจ้าแล้วก็มาถึงวันนี้ ผมก็ภาคภูมิใจ ในบางเรื่องบางอย่างที่คนนั้นได้รับความรอดตอนเป็นนักเรียนนักศึกษาพระคริสตธรรม นักศึกษาพระคริสตธรรม ผมก็ไปประกาศบุกเบิกหมู่บ้าน เดี๋ยวนี้ก็ก็ มีที่หนึ่งข้อสิบหก อาจารย์เปาโลบอกว่าเพราะว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐ เพราะ ว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอดพวกยิวก่อนแล้วพวกต่างชาติด้วย นี่คือสิ่งที่ไม่มีความละอายดีไหมครับอยากจะเชื่อพระเยซู วันนี้อยากจะตัดสินใจเชื่อพระเยซูขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับมือลงครับมีไหมครับฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอบคุณครับขอบคุณครับฮาเลลูยาฮาเลลูยาวันนี้พระเจ้าทรงประทับอยู่ที่นี่ท่านตัดสินใจเชื่อพระเจ้า เป็นลูกของพระเจ้าในสวรรค์มีความชื่นชมดีนะครับอธิษฐานพูดตามข้าพเจ้าหลับตานะ ชำระบาปผิด ของข้าพเจ้า หมดสิ้นแล้ว เป็นทางออกของมนุษย์ทั้งปวง เป็นทางเลือกของมนุษย์ทั้งปวง ที่จะไม่ต้องรับความตายแบบนี้เราทั้งหลายได้ร่วมใจกันอธิษฐานฝากหนูน้อย โมเดลนี้ไว้ในพระทรงฤทธิ์ของพระเจ้า ที่พระองค์จะทรงโปรด ให้เขาจำเริญขึ้น ในทางของพระองค์ก็เป็นของพระองค์ ที่พระองค์จะทรงโปรดปั้นแต่งเขา ให้อยู่ในแผนการและน้ำพระทัยของพระองค์ ตลอดจน พ่อคุณแม่ในการที่จะสอน อบรมลูกในทางของพระเจ้า ขอพระคุณพระองค์อธิษฐานฝากในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า มอบให้กับพระองค์เอเมน ฝากไปเลี้ยงนะครับดูแลดีๆครับ แล้วเลี้ยง
เอเมนนะครับ การสั่งสอนก่อนนะครับ คุณสันติวาวิศววิทย์นะครับอ่านะครับพี่น้องปรบมือเสียงดังๆนะครับคุณสิงห์ศักดิ์คุณเจศรีนะครับและคุณภรรยามีโอกาสได้คุณภรรยารับใช้ทั้งครอบครัวเลยน้ำใจมากๆนะครับแล้วก็น้องเอนะครับคุณยลิศศรีสังนะครับรับใช้ เป็นทีมนมัสการทั้งสองที่เลยนะครับบ้านนาสารแล้วก็เวียงสารนะครับแล้วก็ผู้ประสานงานนะครับคุณปีดาเกษรานะครับพี่ดานะครับที่นาสารนะครับทั้งสอนแล้วก็บางทีก็เทศด้วยนะครับคุณโสภีรอดเอียดนะครับพี่ปูก็นะครับมีโอกาสได้แบ่งปันมีโอกาสได้นะครับทั้งเปิดประตูบ้านทั้งเปิดนะครับประตูคริสตจักรนะครับแล้วก็เจ้าของบ้านนะครับคุณอภินุชนะครับของวิศววิทย์นะครับ เอเมนนะครับ คุณคำสงนะครับ ที่บ้านอยู่ที่ห้วยปริกนะครับนี่น้องสองเป็นคนต่างประเทศนะครับประเทศลาวนะครับเนี่ยนะครับนี่เป็นจริงๆนะครับมนตรีน้ำวงนะครับบ้านช่องช้างที่เปิดมาเกือบสิบปีแล้วนะครับผมนะคนก็มากขึ้นนะครับ อีกบ้านหนึ่งนะครับสมทบที่บุญผลนะครับบ้านเพิ่มพูนทรัพย์นะครับน้ำผุยนะครับ แล้วก็ที่บ้านอาสามนะครับ ประภัสสรศรีสังนะครับนี่ก็เปิดบ้านทางกลุ่มสร้างสรรค์ชีวิตเช่นกัน แล้วก็ที่บางสวรรค์นะครับบ้านคุณสนองขาวทองนะครับ นะครับพี่น้องไปไหนพี่น้องอ่านะครับตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ อยู่ใกล้ถนนเซาเทิร์นซีบอร์ดเลยนะครับอยู่ติดถนนเลยนะครับ แล้วก็ที่บ้าน ประตูพลิกนะครับคุณเรียกป้าเรียกปานบุตรนะครับ เอเมนนะครับพี่น้องนี่คือคุณยายที่นี่ประกาศเก่งมากนะครับคนนี้นะครับพาคนมาเชื่อพระเจ้าที่คริสตจักรหลายคนแล้วนะครับได้ปรบมือเสียงดังให้กับพี่น้องเหล่านี้นะครับทีมพนากรมีคุณค่า คุณคุณป้าเรียกมายืนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะนะครับ แล้วก็พี่น้องทุกคนที่นี่ก็หนุนน้ำใจเรามากมายนะครับ เราเรียนแบบชีวิตกันและกันนะครับและนะครับพนากรแห่งพันธกิจนะครับ สุดท้ายที่เป็นหนุนน้ำใจเราอย่างมากมายนะครับพี่น้องปรบมือดังๆกับท่านอาจารย์สมัยวงมานนะครับขอเชิญ พี่สมทบนะครับ น้าปุ๋ยช่วยมอบให้อาจารย์หน่อยครับช่วยมอบกระเช้าให้อาจารย์ ช่วยมอบกระเช้าให้อาจารย์สมัยด้วยนะครับอ่านะครับมอบมอบให้อาจารย์สมัยนะครับมอบให้อาจารย์สมัยอ่าโอเคนะครับ น้องปรบมือให้กับผู้นำนะครับอาจารย์เป็นผู้นำแห่งพันธกิจจริงๆนะครับเราจะเรียนแบบชีวิต เอานะครับมีคุณมณีรัตน์นะครับมีโอกาสได้มอบมอบให้กับอาจารย์ด้วยนะครับนะครับนี่คือจากพี่น้องของพระแสงด้วยนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของอาจารย์สมัยและการพรทิพย์ด้วยนะครับโอเคนะครับ อ๋ออาจารย์ใจด้วยนะครับ ให้อาจารย์มาอาจารย์มารับแทนได้ไหมครับนะประมาณ นะครับเอเมนนะครับนี่คือแสงวิไลรัตน์นะครับภรรยาอาจารย์ชัยนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับก็สรรเสริญพระเจ้าพี่น้อง
เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำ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  เอาน้ำ เอาน้ำมาพอพอ
เอาทอดไข่
ปลาเลียมปลาเลียมจะตักไปให้กันนะนู่นนะไปเอาในนู่นก็ได้กันเนี่ย ในตู้กับข้าว ไม่เมื่อกี้ตัวละไปเร็ว เช่นตัวละไปให้กัน อยากกินแล้วไม่กินก็ได้ ถ้าคนกินว่างยาก ปลาเลียมได้ยัง ฮะ